มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาฝึกเล่นกีตาร์กันนะคะ ตัวตัวฉันเอง ตัวเราเอง เชื่อว่าไม่มีใครเก่งมาจากในท้องเนาะทุกคนเนาะ เราทุกคนต้องฝึกฝนสิ่งที่ใจรัก ฝึกฝน เพื่อให้มีทักษะ ฝึกทุกวันทำทุกวัน เราก็จะเก่งในที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่นก็เคยเล่นก็เคยฝึก แต่คือไม่เคยเก่งสักกะทีนะโอ้เจ้าพี่น้อง ไม่เคยเก่งสักกะที พอกลับมาปุ๊บ ตัดเล็บด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เล็บยาวด้วยพี่น้อง อันนี้ตัดเล็บเพื่อที่งานนี้โดยเฉพาะเนาะใจรักนะคะ ได้อย่างเสียอย่าง เราอยากได้สิ่งนี้มา เราก็ยอมสละเล็บไปเนาะมูเจ้าพี่น้อง มาเราจะมาเล่น เราจะมาเล่นเพลงง่ายๆกันเนาะพี่น้องจ๋า อันดับแรกเลย เราต้องฝึกจับคอร์ดก่อน จับคอร์ด เวลาจับคอร์ดเปลี่ยนคอร์ด มันก็เป็นอุปสรรคสำหรับเราเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ไม่ได้ฝึกมานาน เฮาก็ลืมเนาะพี่น้องจ๋า หลังจากที่เรามาฝึกมาเรียนรู้ใหม่ เราก็ค่อยๆจำ ค่อยๆจำคอร์ดใหม่ แต่ที่สำคัญตีจังหวะให้ถึกเด้อพี่น้องมุเจ้าพี่น้อง แต่ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่เนาะ ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อจ้ะพี่น้อง ฟังให้จบเพลงไปพร้อมๆกันเด้อจ้ะ อาจจะผิดบ้างเพี้ยนบ้างเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่า สายกีตาร์มันแข็งมาก แล้วก็ตอนเนี้ย เพิ่งฝึก เพิ่งจับ จับจริงๆมาสามวันแล้วทีนี้นิ้วมันบวม นิ้วมันบวมมาก มันอาจเสียงมันอาจจะเป็นแป่งๆนะ เพราะมันกดแรงไม่ได้เนาะพระเจ้าพี่น้อง มันเจ็บนิ้ว นิ้วบวมหมดแล้ว <coughs> แต่ด้วยความที่ใจรักไง อยากจะฝึก อยากจะหัด อยากจะเก่ง อยากจะเก่งในที่นี้ไม่ได้เก่งเพื่อเก่งกว่าใครเด้อพี่น้อง อยากเก่ง อยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นเนาะเมื่อเจ้าพี่น้องจ๋า มา เรามาไปกันเลยเนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน สายลมหนาวพัดโบกโบย ผิวเย็นแล้วสวยใสใส เย็นลมลมไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุลากัน ด้านโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึง ใจ ไม่มีผ้าห่มคลุมกาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู จบแล้วจ้า เสียงก็จะเป็นแป่งๆเด้อค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเจ็บนิ้วเนาะ เวลากดมันไม่แน่นนะคะ เสียงมันก็จะเป็นแทบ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 อย่างนี้นะคะพี่น้อง ไปละค่ะ เดี๋ยวจะฝึกฝนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเก่ง เดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟังใหม่นะจ๊ะทุกคน